นี่ครับตัวนี้ฝึกหมาให้เป็นหมาพรานครับ มีอยู่3ตัวครับตัวนี้ใหญ่ตัวนี้เตะนะ
เนี่ย
ตบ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 คุบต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 บเป๊ะเป๊ะ
เมื่อกี้เหย่าอยู่ใช่ไหม
เราพามาหาปูครับ เจ้าหมีครับนี่ครับแขนขาดำครับนี่จมูกดอน เราจะฝึกให้มันเป็นหมาเชี่ยวชาญในการขุดหา อาหารตามทุ่งนาครับ นี่เจ้าหมีแดงครับนี่ เนี่ยอ๋อ
สบหลบสักอย่าง
<laughs> หมีดำครับ
วันนี้มันนี่
ไหนไหนไหน
แมงสาบ
เอาขุดเลยขุดเลยขุดเลย
นี่ลูก
ครับอาการออกครับตัวนี้น่าจะโอเคแล้วครับนี่ดมใหญ่แล้วพูดได้แล้วครับการฝึกหมาให้ทำมากินในเรื่องของหาอาหารครับ4 เดือนนะมันกิน4 เดือน4 เดือนทำกินเลย มันจะได้เคยอะไรเองไหมหาอาหารเนาะ
เอ๊ะ
ตี แดกก็4 เดือนที่กู แล้วให้ตัวแดงกินเนาะให้ตัวแดงเนาะ
เอาเดี๋ยว
กินเป็นวะ เฮ้ยตัวแดงกินนอนหยา <laughs> อะไรอ่ะ
ว่ารู้เลยมันไปเรื่อยแต่ว่าร้อยกบรวดเลยนี่ มีซิดกบเลยนี่กบ
ครับ <laughs> ข้าปากกินได้
ไม่กี่ นี่ไปต่ออีกนี่เร็ว
เนี่ย ตบตบตบให้มันดม
นี่เร็วมานี่
อย่างนี้นี่
แดงอยู่นี่แดงแดงแดง แดงดมดมดม
ดมใหญ่ดมเท่ง คือเหยียบหัว โอ้ยเดี๋ยว เหยียบหัวเขาจะโกยให้มันดมอีกขึ้นดม
เอาดมดม ดม
มึงไม่ต้องไอ้มึงเฉยๆ
อยู่ดม
ไอ้ตัวไม่ดมไอ้ตัวแดงไอ้ตัวแดง
ไป
เจอดู
ดมดมดม
โอ้ย
เดี๋ยวต้องจับให้มันเห็น
บัวนี่ นี่นี่ นี่นี่เดี๋ยว เห็นดูแล้วเสร็จงานนี่เอาแล้วครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อย โกยแล้วโกยแล้ว โกยแล้วโกยแล้วเสร็จงานนี่ครับทีนี้เป็นการฝึกหนูครับไอ้ฝึกหมา เอาแล้วโกยโกยโกย
เอาไป
โกยแล้วโกยแล้วเอาแล้วคือดูไอ้ตัวนี้กระโดดออกเลย ไอ้ตัวแดงคือตัวแดงหมานเว้ยนี่ครับ
เก่งมาก
นี่ครับไม่ธรรมดาครับตัวนี้ครับนี่ฝึกตั้งแต่เล็กเอาเลยเอามึงก็ได้ไปกดหัวก็ได้
มึงเฒ่าแล้วมึงไม่ต้องดอก
เอ้ยก็ตัวน้อยเอาตัวน้อยเอา กัดเลยแล้วเฮ้ยพุ่มงัดตรงกำบลออกให้มันเร็ว งัดกำบลออกมัน งัดออกไปข้างใหญ่โดนมันเดี๋ยวจะโดนปากมันเหรอพอนี่ตรงนี้ตรงนี้เอา
มึงจะไป
นี่ตรงนี้
อันนี้ตัวเฝ้ายามตัวนี้
เฮ้ยออกไปแล้วออกไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 กัดกัดกัดนี่
หมาพานกู เว้ยเว้ยนั่น
เฮ้ยหลายแต่วะ
มา พานยังเสยแล้ว
เอ้ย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 
นี่ เขาลูกเขาลูก
ลำเลยเอาเลย
นู้นมีแมมอยู่ที่นี่หรอวะนะครับ เขาเรื่องเขา
กูเราเอาแล้วครับนี่ครับคือหมาพานครับ
ช่วยกันมา
เรียบร้อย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 คุบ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  โอ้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 
นะครับไป โอ้ยหนี มันจะมีน้ำอยู่ มีน้ำมัน
นี่
นั่น
นี่นี่
มันเบิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว กัดตัวกัดตัว กัดปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันหาเองกลับกลับเอากลับเอาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ นี่ ได้แล้วเราพิษ นี่ นี่ตายเองเรียกเราดีกินพร้อมนี่ฮะทำกินทำกินเฮ้ยตัวแดงขาท่าตัวแดงคือ นี่ตัวนี้เนี่ยหมาพานกัดหนูเลยเลยนี่นี่
อันนี้ตัวเข้าจอกู
รู้ว่าตัวนี้แน่นอนเลยล่ะนี่นี่
นั่งลงอยู่ซื่อๆ
ไอตัวนี้ไม่รู้เรื่องเลย เรียบร้อยครับนี่ครับเป็นการฝึ
นั่งลงอยู่ซื่อๆ
กการให้หมามันหากินนะครับตามธรรมชาติของมัน
มารู้นี่นะครับ
เวลาเราไม่ได้มาให้อาหารมันครับ มันก็จะมาหากินหนูกินแมลงครับเป็นกฎของธรรมชาติ ตัวนี้มัน รู้สึกว่ามันจะ เป็นหมาพานครับก็เป็นกฎของธรรมชาติแล้วกันเนาะ ครับหนูก็เป็นศัตรูของข้าวนะครับศัตรูของพืช แล้วก็กำจัดออกไปนะครับเพื่อจะให้มันน้อยลงนะครับหรือมันลดน้อยลงนั่นเองนะครับร้อยได้แล้วตัวนึงโอ้ยกับแมงใหญ่โชว์โชว์โชว์ นี่ครับนี่กูอยู่นี่เอามาให้เอาไปมกเอา แล้วนี่ตัวขาวตัวแดงเนี่ย นี่เจ้าหมีขาวนี่ไอ้หมีแดงเนี่ยนี่ได้หนูครับ <coughs> จะหมีแดงครับหมานกับหมูครับ ว้าการประกันมากินแม่นเลยแล้ว เรียบร้อยกินเป็นอาหารแล้วเพศไม่ว่าตาดอกตัวเนี่ย นี่ครับ นี่แม่นมาครับผม ครับเราก็จะเลี้ยงมันไว้เฝ้าบ้านนะครับแล้วก็ให้มันหากินตามธรรมชาติ ไม่มีแดงมาแล้วครับ กุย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 อู้ ไปเลยครับผมได้ปูนะครับ น้องผิดน้องภูมิได้ปูนะครับ มีแดงมีแดงมามา นี่นี่ เอา ครับว่า มีแดงมาเนี่ย คุบคุบคุบปั๊บคุบปั๊บ อู้ยังไกล้เลยอ่ะ โอ้ยกินแต่นม
ลำ
นี่มีแดงกันนี่
มีแดงหาแล้ว
หานม
มีแดง
ตอกนมแล้วครับไม่หาแล้วครับปู ตาย <laughs> ไอตัวยอกก็ยอก ไอตัวกินนมก็กิน โอ้ก็ไปเอา ไปเอาไว้มกเอาไว้มก โอ้ไปไว้มกเอา <laughs> ไม่ได้กินดอกไม่รู้เรื่องเลย
กินแล้วตัวนึง
กินอะไร
น้ำปู
กินหนูแล้วครับ เอาแล้วครับหาแล้วครับไอแดงไอหมีดำหมีแดงครับ นี่ครับสองตัว เฮ้ยกินกันออก
เอาเลย
กัดกับตัว ย่านว่าจิ้งหรีดที่นี่ไอหมีดำตัวนี้ไอหมีดำกับไอหมีแดงหิวครับผมกินนมครับ นมเหี่ยวครับเปีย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 บ ดูดเข้าไป ครับไอหมีขาวหมีดำครับตัวนี้ล่อทางนี้ครับเกาโกใหญ่เลยครับ เอาเลยเอาเลยเลยเอาให้ได้เอาให้ได้ เอาเอา
มีขาวลบกัน
เอา
เดี๋ยวขุดก่อนลบกันมีขาว
มีขาวหรือมีแดงวะ
มีแดง
โกยโกยโกย สัตว์เลยสัตว์เลยนี่ครับนี่คือฝึกตั้งแต่เล็กครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะหมานไหม เอาเอาเร็วเร็ว โกยเลยโกยเลย
อย่าไปตีมันวะ
เร็วเร็วครับมันโกยยังเป็นเราต้องช่วยมันขุดครับ
เออนี่แล้ว
ต้องระวังนะครับเดี๋ยวสับขามัน เอาดีไว้ตัวนี้ไหมโจ๊กไว้กับฟังมา พอกันพอกันให้มันดกมันให้มันดกมัน
ไม่รู้ใจขึ้นไหม
เอาเลยเอาเลยแม่น้อยมันบ่แม่นแท้แม่นแท้เอาละเอาละ เอาสู้เลยสู้เลยเนี่ยสู้เลยนี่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 ว้ายหาวจะหน่อยแท้ตัวนี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ เอากันเอากันขุดกันขุดกัน
มันกินจิ้งหรีด
เอา ขุดกว้างกว้างกว้าง กว้างให้มันเข้าได้ ไอ้เท่ตัวนี้ ครับ มองหน้าครับ
นะกบ
นะเอาเอาเอา เอาดมอีกดมอีกเอาเห็นป่ะเห็นป่ะไปกินยัง
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าหนูไปขัวก่อน หมากำลังขุดอยู่ ใช่หมาขุดแล้ว
ไงเป็นไง ดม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 มันมีหนูมาหน่อยเร็ว
เราจับไปก่อนนะครับจับไปก่อน
ดม